ในการคิดเมนูแต่ละคอร์สอะค่ะเราคำนึงจากอะไรอะคะเชฟ
เราจะคำนึงจากความนิยมของลูกค้า สมมุติว่าลูกค้าชิมซีซั่นแรก เราจะคิดว่าลูกค้าเคยกินแล้ว เราจะไม่ทำนะครับผม แล้วก็จะดึงเมนูที่ทั่วโลกเขานิยมกันให้มาอยู่ในจานมาอยู่ที่นี่ให้จับเขามาแต่งตัวใหม่
ค่ะ ค่ะ
ครับ อันนี้จะเป็นการต้มกระดูกวัวนะครับผมต้มกระดูกวัวประมาณ3วันครับผมจากหม้อเบอร์45เหลือแค่นี้แหละครับ
นี่นะคะน้ำซุปกระดูกวัว3วันนะคะ
เอาไป นู่นเลย
เนื้อนุ่มแล้วก็ ละลายไปพร้อมเส้นแล้วก็ลงคอไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้าน All About Beef แล้วนะคะวันนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด1คอร์สราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะไปเฉลยตอนท้ายเดี๋ยวฝนจะพาทุกคนได้ลิ้มรสอาหารทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะคะใน1คอร์สมีอะไรบ้างต้องให้ทุกคนนะคะรู้จักกับเชฟก่อนค่ะ ทะเล
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยค่ะพี่
ผมชื่อเชฟจิรฐาภูหัสสวนครับชื่อเล่นชื่อเชฟนาย วันนี้จะมีเมนูทั้งหมด7คอร์สนะครับรวมขนมหวานด้วยมาเสิร์ฟให้กับลูกค้านะครับเครื่องดื่มม็อกเทลนะครับผมร้านเราด้วยที่ว่าเป็นร้านฮาลาลนะครับผมจะไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับผมส่วนมากจะเป็นเครื่องดื่มที่เป็นม็อกเทลนะครับผมอันแรกคือจะเป็นน้ำมะนาว
ค่ะ
บลูฮาวายแล้วก็น้ำแดงโฟมนะครับผม
ค่ะ
กินเพื่อเรียกกระตุ้นความอยากในเข้าสู่เมนูคอร์สนะครับผม enjoy ครับผม
เมนูนี้นะคะก็จะชื่อว่า Fleshy Mocktail ค่ะเป็น Mocktail Non แอลกอฮอล์ 100% นะคะอันนี้ทำมาจากน้ำมะนาวดื่มเพื่อเรียกน้ำย่อยก่อนเป็น1 drink แรกค่ะ ข้างในนี้ก็จะมีเป็นวุ้นๆมาด้วยนะคะเหมือนกับคาเวียร์นี่นะคะรสชาติก็จะออกเปรี้ยวนำหวานตามนะคะ
ใส่นี่เลย ต่อด้วยดิสเดียเลยนะ มิ้นออกมาครับเมนูแรกนะครับจะเป็น amuse-bouche นะครับผม amuse-bouche จะมีอยู่2คำนะครับผมจะเป็นลักษณะอาหารที่เราคุ้นเคยก็คือจะมีลักษณะต้มยำเข้ามาแทรกด้วยนะครับผมแต่ต้มยำในวันนี้เราจะทำมาเป็นรูปแบบของ
ค่ะ ค่ะ
curd นะครับผม
ค่ะ
อันนี้จะเป็น ซอสที่เป็นประเภทยำนะครับ ส่วนที่เห็นเป็น
ก็คือจะเป็นซอสต้มยำหรือซอสยำคะ
ซอสยำครับผมอันนี้จะเป็นซอสยำส่วนที่เห็นเป็นสีส้มๆนี่ก็คือยำเป็นน้ำยำเลยแหละนะครับผมเราขึ้นมาแบบแนวเจลลี่นะครับส่วนที่เป็นเขียวๆก็คือผักนะครับผมผักในส่วนนี้จะมี
ซอสยำ
baby cos rocket ใบสะระแหน่นะครับ3ชนิดอยู่ด้วยกันนะครับผมส่วนสีแดงๆจะเป็น radish นะครับผมจะขึ้นมารูปแบบเจลลี่ครับผม
ค่ะ ค่ะก็แสดงว่าแต่ละสีอะค่ะก็จะเป็นผักแต่ละชนิดถูกไหมคะแล้วก็จะมีซอสด้วยเช่นสีเหลืองเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับผม ป่าสีเหลืองจะเป็นซอสน้ำยำแต่สีเขียวเนี่ยจะรวมผักหลายๆชนิดอยู่ด้วยกันเพราะบางคนลูกค้าไม่ชอบกินผักชนิดนี้ชนิดนี้เราเลยมารวมกันให้หมด
อ๋อ โอเค อ๋อ ก็คือเอามา mix โดยการทำเป็นลักษณะนี้แทนใช่ไหมคะบนเห็ดออรินจิ
เจลลี่ ใช่ครับผม ตัวนี้เราก็ไปทอดให้กรอบแล้วมาผัดกับน้ำปลานะครับส่วนเมนูแรกที่เราใช้ในวันนี้จะเป็นส่วนของลิ้นวัวนะครับผมปลายลิ้นเพราะว่าส่วนปลายลิ้นเป็นส่วนที่เหนียวที่สุดในบรรดาลิ้นนะครับด้วยความที่เขาเป็นปลายลิ้นนะครับผมเวลาทานหญ้าหรือทานอะไรต่างๆช่วงปลายเขาจะตวัดเข้าทำให้ช่วงปลายได้ออกกำลังกายแล้วทำให้เขาเหนียวนะครับผมเรา
ค่ะ ค่ะ
ได้เอาส่วนปลายลิ้นเนี่ย ไปซูวีนะครับผม
ค่ะ
ในอุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียส
อ๋อมันก็เลยทำให้นุ่มขึ้นใช่ไหมคะ
เป็นเวลา ใช่ครับผมเป็นเวลา 24 ชั่วโมงนะครับเพื่อให้ลิ้นเขามีความนุ่มไม่มีความเหนียวโดยปกติ เวลาทาน chef's table ที่ร้านอื่นทั่วไปนะครับผมอย่างนอกจากโอมากาเสะนะ ที่เราจะเห็นพ่อครัวได้ cooking ต่อหน้าแต่คิดว่าที่ในบรรดา
ค่ะ
chef's table นะครับคงจะเป็นที่ All About Beef ที่เดียวที่ทำไปด้วยคุยกับลูกค้าไปด้วย
อ๋อค่ะ
ได้ลูกค้าได้สอบถามว่ามีอะไรบ้างลูกค้าจะรู้ว่าได้ทานอะไรบ้าง อันนี้เป็นมะเขือญี่ปุ่นย่างนะครับ
ค่ะ
เพิ่มสีให้กับเขามาช่วยจัดจ้ะ
ในการคิดเมนูแต่ละคอร์สอะค่ะเราคำนึงจากอะไรอะคะเชฟ
ผม เราจะคำนึงจากความนิยมของลูกค้าใช่ครับผมสมมุติว่าลูกค้าชิน season แรกเราจะคิดว่าลูกค้าเคยกินแล้วเราจะไม่ทำนะครับผมแล้วก็จะดึงเมนูที่ทั่วโลกเขานิยมกันให้มาอยู่ในจานมาอยู่ที่นี่ให้จับเขามาแต่งตัวใหม่
ค่ะ ค่ะแล้วหนึ่ง
ครับ
season เนี้ยค่ะช่วงระยะเวลาประมาณเท่าไหร่อะคะ
3 เดือนครับผม
3 เดือนก็แสดงว่าเมนูเนี้ยในหนึ่งคอร์สจะคงที่อยู่อย่างนี้3 เดือนถูกไหมคะ 3 เดือนก็คือแสดงว่า3
3 เดือนครับใช่ครับ
เดือนสลับคอร์สครั้งหนึ่ง
ใช่ครับอันนี้จะเป็นดอกเข็มอินเดียนะครับสามารถทานได้ครับ
ค่ะแสดงว่าดอกไม้พวกนี้คือออร์แกนิก100%สามารถทานได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ออร์แกนิก 100% ครับเราปลูกเองด้วยครับ
อ๋อปลูกเองนะคะ
ใช่ครับผม
อันนี้ดอกเข็มอะไรนะคะพี่
ดอกเข็มอินเดียครับผม
เข็มอินเดียทานได้
แต่เข็มไทยไม่สามารถทานได้นะครับเข็มเดียเขาจะมียางเยอะ
เข็มไทยทานไม่ได้
ครับผมเขาจะมียางเยอะก็ทานได้แต่เขาจะมียางแล้วเวลาทานทำให้ปากเขาเรียกเป็นเปื่อยเปลือกพองอะไรประมาณนี้
อ๋อ แต่ถ้าเป็นเข็มอินเดียคือทานสดได้เลย
ทานได้ใช่ครับผม
โอเคค่ะแล้วเราก็ได้1เมนูแรกใน1คอร์สนี้แล้วนะคะนั่นก็คือเมนู Spicy Beef Tongue นะคะก็คือถ้าเป็นเมนูภาษาไทยนะคะพี่เขาคิดมาว่าเป็นที่สุดของลิ้นค่ะ ก็จะรวมนะคะเป็นปลายลิ้นนะคะกับโคนลิ้นค่ะ โคนลิ้นนะคะ ตามที่พี่เขาอธิบายไว้นะคะ
นี่เดียว ต่อไปใช่ไหม
ก็จะเป็นส่วนที่นุ่มที่สุดของลิ้นนะคะ แล้วส่วนปลายลิ้นเนี่ยจะเป็นส่วนที่เหนียวที่สุดของลิ้น เพราะว่าวัวเนี่ยต้องใช้วิธีการกระดกลิ้นเพื่อที่จะเอาอาหารเข้ามาในปากของวัวเองอะนะคะ วิธีแก้นะคะ เนื่องจากว่ารสชาติของบีฟตัวนี้มันอร่อยมาก วิธีแก้ก็คือในส่วนของปลายอะค่ะ พี่เขาก็เลยใช้วิธีการซอยนะคะ แล้วก็เอาไปซุยอีกทีนึงค่ะ เรามาชิมกันค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
อันดับแรกให้ชิมตัวที่เป็นตัวเจลลี่ก่อนนะครับผมเป็นลิ้นวัวแท้ๆเลยอันนี้จะเป็นปลายลิ้นเลยนะครับ
อันดับแรกก็คือจะให้ชิม
ให้ทานตัวนี้ก่อน
โซนนี้ก่อนเลยนะคะสามารถทานได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ได้หมดเลยครับผมคำเดียวได้เลย
อันนี้ก็คือเป็นเข็มอินเดียและอันนี้เป็น
เป็นใบเมเปิลครับผม
ใบเมเปิลเนาะ
ครับผม
โอเค สีสันสวยงามไหมคะ อันนี้ใบเมเปิลอยู่ทางนี้ค่ะ เอาละนะ
มันมีอะโวคาโดอยู่ในนี้
รสชาติของลิ้นวัวไม่ได้นุ่มเละเกินไปนะคะ ยังมีความกรุบเราจะได้ texture ของตัวลิ้นวัวอยู่นะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นน้ำยำนะคะ
ไม่ต้องเยอะ
หรือว่าน้ำผักที่พี่เขาทำการอะไรนะคะพี่
ทำเป็นเจลลี่ครับผม
เจลลี่เหมือนเยลลี่อะค่ะ อยู่ด้านบน อันนี้ก็จะมีความเผ็ดแล้วก็มีความเปรี้ยวนะคะ อยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ส่วนใบเมเปิลกับตัวของเข็มอินเดียนั้นเนี่ย ก็จะมี texture ของแบบเป็น texture ผักเล็กๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำนี้ถือว่าแบบกลมกล่อมมากเลยค่ะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนี่เราควรจะทานอันไหนคะ
ทานตัวพร้อมกันเลยครับตัวเห็ด
อ๋อโอเคเห็ดออรินจิกับส่วนปลายลิ้นวัวถูกไหมคะ
ครับผม ใช่ผมกับ ใช่ครับผม ส่วนตรงที่อยู่ตรงกลางอ่ะพวก
ตรงกลาง
มะเขือเทศอะไรเนี่ยสามารถทาล้างปากได้
ด้านล่างเป็นเห็ดออรินจิผัดกับน้ำปลานะคะ ตรงกลางนะคะ เป็นซอสต้มยำค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของลิ้นวัว อันนี้น่าจะได้รสชาติความเป็นไทยมากๆเลยนะคะ พี่เขาทำน้ำต้มยำได้ออกมาเป็น texture ของครีมมีความเข้มข้นนะคะ ตัวของเห็ดออรินจิจะมีความกรุบไม่ได้เละเกินไปนะคะ แล้วก็ส่วนของตัวลิ้นวัวที่เขาเอามาซอยค่ะ ค่อนข้างที่จะรับรู้รสชาติได้กลมกล่อมคลุกเคล้าไปกับในส่วนของซอสต้มยำได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วเราก็ลองตัวนี้กันนะคะ นี่คือมะเขือเทศญี่ปุ่นย่างค่ะ น่าจะเปรี้ยวนะ เดี๋ยวขอรสชิมก่อน
เส้นราเมงอยู่ตรง ชั้นวาง
มีความเปรี้ยวเล็กน้อยค่ะ แต่มีกลิ่นของตัวของเนื้อค่ะนิดนึง เขาน่าจะเอาไปย่างบนที่เขาย่างเนื้อทิ้งไว้ก่อนแล้วอะค่ะ สรุปอยู่ในเมนูแรกนะคะ มีความเป็นเอเชียค่ะ เพราะว่าพี่เขาเนี่ยเลือกในส่วนของความเป็นต้มยำของประเทศไทยใช่ไหมคะ แล้วก็คำเมื่อสักครู่นี้ไปคำสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะมีดอกเข็มนะคะ ในส่วนของเข็มอินเดียมาจากโซนเอเชียละกัน เดี๋ยวเรามาดูค่ะในจานที่2ค่ะว่าจะเป็นอย่างไร มาแล้วค่ะสำหรับเมนูที่ 2 นะคะคือ Mexican Lover ค่ะ เราไปดูกันค่ะว่ามีความเป็นเม็กซิกันตรงไหนบ้าง นี่เลยค่ะ
อะไรนะ
Mexican Lover นะคะ ตรงข้างล่างนะคะก็จะประกอบไปด้วยซอลซ่านะคะ
ใส่
แล้วก็มีอะโวคาโดเป็นส่วนประกอบนะคะ ส่วนที่เห็นเป็นครีมครีมนี้นะคะไม่ใช่วิปครีมนะคะแต่ว่าเป็นซอส sour cream ค่ะ
หมุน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 เอานอนวางนอนนะ อย่าเพิ่งนะ
ตรงแผ่นแป้งตรงกลางนะคะนั่นก็คือเป็นแป้งเตอร์ติย่านะคะ
หมุนนอน
เป็นของเม็กซิกันแท้ๆเลยค่ะ วิธีการทานนะคะ มาดูกันค่ะ เราจะหยิบชิ้นแป้งนี้ขึ้นมาทานก่อนนะคะ อาจจะต้องใช้มือนะคะ ข้างในนี่เป็นอะไรอะคะ
เป็นเนื้อครับผมมีเนื้อมีชีส
เป็นซอสเนื้อใช่ไหมคะ
3 ชนิดที่เราใช้นะครับจะมีมอสซาเรลล่าชีสพาร์มาซานชีสแล้วก็เชดดาร์ชีสนะครับผม
ทั้งหมด3ชีสเลยใช่ไหมคะ
ครับผมชีส3 ชนิดครับผม
ซอลซ่าก็จะมีความเปรี้ยวนะคะเนี่ย
ใช่ครับจะมีความเปรี้ยวต้องกินพร้อมกันด้วยกันแล้วก็ sour cream เขาก็จะมีความเปรี้ยวด้วย
อันนี้คือ1คำของ Mexican Lover ค่ะ เขาก็จะผสมกันหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแป้งนะคะ แล้วก็ตัวชีส แล้วก็ตัวซอลซ่าซอสนะคะ
อย่างนี้แหละ
ที่เป็นซอสสดนะคะ แล้วก็อะโวคาโดค่ะ
แค่นี้ อันนี้ออกเอาออกไปหมดแล้วล้างให้ด้วย
สายชีสนะคะ ต้องไม่พลาด เมนูนี้ค่ะ เพราะว่าอร่อยมากๆ หอมชีสมากๆเลยค่ะ ส่วนซอลซ่าซอสนะคะก็จะเป็นซอลซ่าสดนะคะ texture ของมะเขือเทศค่อนข้างที่จะชัดเจน มีความเปรี้ยวนำนะคะ แต่จานนี้ไม่มีความเค็มเลยค่ะ แต่ว่าชีสนี่คือแบบเตะลิ้นมากๆเลยค่ะ ไปดูค่ะ เมนูที่ 3และเมนูที่ 3 มาแล้วค่ะ กิวตันแซบแห้ง เฮ้ย ชื่อเมนูเป็นอย่างนี้จริงๆ กิวตันแซบแห้งนะคะ ก็คือ รวมระหว่างนะคะแซบแห้งที่อยู่ด้านล่างนะคะ จะเป็นอาหารของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ จะมีความเป็นอีสานปนๆนะคะ ก็เราตรงกลางนะคะ จะเป็นในส่วนของลิ้นวัวนะคะ ซอสด้านบนนะคะ จะเป็นคานิมิโซะนะคะคานิก็คือปูนะคะ
มีไหมมะเขือเทศย่างลืม
ก็คือซอสมันปูนั่นเองค่ะ ด้านบนเหมือนเดิมค่ะ ดอกเข็มอินเดียนะคะ วิธีการทานก็คือต้องทานพร้อมกันหมดเลยค่ะ
ต้มน้ำยัง
แต่ว่าครั้งนี้ฝนอาจจะทานทีละส่วนเพื่อที่จะได้รับรู้รสชาติของแต่ละอย่างนั่นก็คือเดี๋ยวเราจะเริ่มจากซอสคานิมิโซะก่อนเลยค่ะอยากจะรู้ว่าซอสคานิมิโซะมีรสชาติเป็นแบบไหน
ทำไมใส่น้อยจังเลยน้ำอ่ะ น้ำใส่มาเต็มๆเลยเนี่ย นี่เลย
จะมีกลิ่นปูนะคะ ถ้าหากว่าให้พูดเนี่ยจะคล้ายๆกับกลิ่นทาโร่อะค่ะ กลิ่นทาโร่ปลาเส้นทาโร่อะค่ะ แล้วเรามาลองแซ่บแห้งอีสานบ้านเรานะคะ แต่ว่าไปดังไกลอยู่ที่พิษณุโลกค่ะ แซ่บแห้งนะคะ จะประกอบไปด้วยกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ อร่อยมากค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทานคู่กันหมดเลยนะคะ โหเนื้อมีความแบบนุ่มมากเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าเนื้อไม่ได้แบบแหลกเป็นแบบเส้นๆนะคะ
ต้มให้ร้อนก่อน
นี่ทานคู่กันไปเลย นี่นะคะ นี่ด้านข้างดู texture ความหนาของเนื้อนะคะ แล้วก็ดูซอสคานิมิโซะนะคะ เริ่มมาแล้วค่ะความเผ็ด
ไปชิมดู ช้อนมาครับ
ตัวของลิ้นวัวมีความนุ่มมากค่ะ เหมือนเราทานเยลลี่เลย แล้วก็ ไม่มี texture ของเนื้อวัวนะคะ จะเป็น texture ของตัวลิ้นชัดๆเลยค่ะ ก็คือจะนุ่มหนึบนะคะ แต่ว่าไม่ได้หนึบแบบว่าเหนียวอะค่ะหนึบนุ่มหนึบแต่ว่ากัดแล้วขาดนะคะ แล้วก็คลุกเคล้ากับตัวของแซ่บแห้งนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นของคานิมิโซะอยู่ตรงปลายๆ อร่อยมากเลยค่ะ
ยกไปตักให้เขาถ่ายรูปตอนตัก
เราได้เดินทางกันมาถึงเมนูที่
เอาไปแกว่งที่นู่นด้วย
4 แล้วนะคะ นั่นก็คือเมนูราเมงเนื้อวากิวค่ะอันนี้จะเป็นเนื้อไทยวากิวนะคะ
ไปแกว่งที่นู่นด้วยเอาไปแกว่งเอาตอนนี้ไปเลยไปแกว่งที่นู่น
ในส่วนของคารุบิค่ะ นี่พี่เชฟเขาแนะนำนะคะ ว่าเราควรจะทานน้ำซุปก่อนค่ะ แล้วค่อย stir หรือว่าคนในหลาย ๆ ส่วนทุกส่วนเข้าๆกันนะคะ ก็จะชิมน้ำซุปก่อนเลย
ตรงนี้ก็ได้
น้ำซุปแบบมีความหวานกลมกล่อมนะคะ แต่ว่าจะไม่มีความเค็มเลยนะคะน้ำซุปอันนี้ทำมาจากอะไรอะคะ
ใช่ อันนี้จะเป็นการต้มกระดูกวัวนะครับผม
ก็คือเป็นน้ำซุปกระดูกวัวเนาะ
ต้มกระดูกวัวประมาณ3 วันครับผมจากหม้อเบอร์45เหลือแค่นี้แหละครับ
นี่นะคะ น้ำซุปกระดูกวัว
เอาไป
3 วันนะคะ
ไปนู่นเลยไปเสิร์ฟนู่น
และนี้จะเป็นเนื้อวากิวค่ะ เป็นไทยวากิวคารุบินะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของเส้นราเมงค่ะ แล้วก็คนนะคะ
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ใส่มิโซะเข้าไปไหม
ทั่วๆเลยแล้วก็ทานคู่กัน
ได้บีบมิโซะลงข้างล่างไหม
เนื้อนุ่มแล้วก็ ละลายไปพร้อม เส้น แล้วก็ลงคอไปเลยค่ะ
วิธีการกินนะครับให้เคาะอย่างนี้ก่อน เมื่อเรากินเหล้าป๊อกข้างล่างเขาจะมีน้ำเวลากินก็ยกเป็นคำเลยครับผมล้างปากเมนูที่เราทานมาตั้ง1 ถึง 4 ตัวนี้
ข้างในมีอะไรบ้างคะพี่
ข้างล่างจะเป็นน้ำมะม่วง
น้ำมะม่วง
ครับผมข้างบนจะเป็นน้ำกรีนออกเปรี้ยวๆนะครับผมเราจะผสมน้ำมะนาวข้างบนจะเป็นโยเกิร์ตสเปียนะครับผม
ข้างบนเป็นโยเกิร์ต โอเค อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
กี่ทีอะพี่
ได้แล้วครับ
อ๋อ ทีเดียว
รับกินเลยแล้วก็กระดกเลยครับผม
แล้วก็ ไม่น่าได้นะพี่
ได้ไหม
ได้เหรอคะ คำเดียวเลยเหรอคะ ได้เมนูนี้ไปแล้วสดชื่นมากเลยค่ะ และเราก็มาถึงเมนูสุดท้ายของคาวแล้วนะคะ นั่นก็คือ Beef Wellington ค่ะ พี่เขานำเสนอมากเลยนะ พี่เชฟนำเสนอมากเลยว่าในส่วนของมันบดเขาเอาไปอบนะคะดังนั้นเนี่ยเนื้อของมันนะคะ จะมีความหวานอยู่ เรามาชิมกันเลย หวานมากเลยค่ะกลมกล่อมมากเลย แล้วเราก็มาชิมในส่วนของ Beef Wellington นะคะ
เขาจะไม่มีความเหนียวของเนื้อเลยนะครับเนื้อจะนุ่มมาก
คือ ตัวของเนื้อค่ะ ไม่ได้มีความเป็น texture ของชิ้นเนื้อเลยนะคะ ตัวนี้คือสันใน beef ไทยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เห็ดที่เอาไปผัดอะค่ะ ค่อนข้างที่จะกลมกล่อมกับ juice
ครับผมจูส
เอือ ทานก็ทานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ แฟ ไปที่ซอส juice นี้นะคะ อีกทีหนึ่ง ฟืบขึ้นมาค่ะ เมนูสุดท้ายแล้วค่ะท่านผู้ชม นั่นก็คือช็อกโกบอมค่ะ เป็นลูกบอลช็อกโกแลตนะคะ ที่รวมทุกรสชาติอร่อยไว้ในหนึ่งเดียวเลยนะคะ นี่เลย นี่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 ตีดีเวลาทานนะคะ พี่เชฟเขาก็บอกว่าเราหยิบมาแล้วก็ใส่ปากเลยค่ะ ด้านล่างสีเหลืองๆนี่คืออะไรอะคะพี่เชฟ
อันนี้ จะเป็น sponge cake ครับผม
sponge cake โอเค เราก็สามารถทานอย่างนี้ได้เลยเนาะ
สปอง ทานได้
อ่ะมาดูกันค่ะ รสชาติจะเป็นยังไงนั้นหรือ 1 2 3
ข้างในจะมีมะม่วงมีพริกมีมะนาว
ค่ะ มันค่อนข้างจะกลมกล่อมมากเลยค่ะ
ใช่ครับผม
แล้วก็มันตัดจบคอร์สอันนี้ได้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันมีความเปรี้ยวหวาน
ใช่ครับ
แล้วก็รู้สึกสดชื่นนิดๆนะคะ
ครับผม
แล้วเราก็ จบลงแล้วนะคะ เรียกได้ว่าแบบอิ่ม แล้วก็ครบครันทุกรสชาตินะคะ มีทั้งเอเชียนะคะ อินเดียนะคะ ญี่ปุ่นนะคะ มีอะไรหลาย ๆ อย่างกลมกล่อมมากอยู่ในเมนูคอร์สนี้นะคะ เมนูคอร์สนี้นะคะ มีเพียงแค่ 3 เดือนนะคะ ซีซั่นนี้นะคะ เริ่มต้นนะคะเสิร์ฟคอร์สของคุณนะคะ วันที่ 1 สิงหาคมเป็นครั้งแรกค่ะ อย่าลืมนะคะ คอร์สนี้มีที่ All About Beef เชียงใหม่เท่านั้นค่ะ มีข้อสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะ ว่าที่ฝนทานไปทั้งหมด 7 เมนูนะคะ 1 ขนมหวานนะคะ 1 ม็อกเทลนะคะ แล้วก็ 5 เมนูคาวนะคะ ทั้งหมดแล้วเนี่ยเท่าไหร่ บอกราคาเลยก็ได้ค่ะ 1,165 บาทเท่านั้นค่ะ